ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะพามาอัปเดตนะครับบ้านโมเดิร์นสอง step นะครับ ขนาดพื้นที่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางเมตรนะครับ นี่นะครับ ก็ชมบรรยากาศภาพรวมๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเจาะลึกข้างในนะครับว่ามีสัดส่วนขนาด เท่าไหร่อย่างไรนะครับอันนี้จะพาชมตั้งแต่ด้านหลังเลยนะครับ มุมด้านหลังนะครับ ก็ ให้ชมบรรยากาศรวมๆไปก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีอยู่สองล็อกนะครับ ล็อกแรกนะครับจะเป็นสามเมตรนะครับ ล็อกที่สองจะเป็นหกเมตรนะครับเพราะว่า เสาตรงกลางนะครับไม่มีนะครับก็จะมีอยู่สามเสาตามที่เห็นเลยนะครับนี่เลยนะครับชัดๆนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้นะครับก็ราคาเหล็กนะครับราคาอุปกรณ์ต่างๆนะครับเหล็กหลังปีใหม่มานะครับก็ขึ้นราคานะครับบล็อกจาก ก้อนละเคยซื้อได้หกบาทตอนนี้ก็ อยู่ที่ประมาณหกบาทยี่สิบนะครับณตอนนี้นะครับก็ บางอย่างก็มีขึ้นมีลงนะครับท่านผู้ชมนะครับมันไม่มีราคาตายตัวนะครับ นี่เลยนะครับจะพาท่านผู้ชมมาชมใกล้ๆนะครับให้เห็นแบบชัดๆนะครับนี่เลยนะครับ ตอนนี้ภายในช่างก็ กำลังเริ่มเทคานนะครับท่านผู้ชม หลังคานะครับ ก็พามาชมครับตอนนี้ก็ได้ติดตั้งมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับก็ ครอบข้างก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนหลังคาก็เป็นเมทัลชีทสีน้ำเงินนะครับ ความหนาของ เมทัลชีทของหลังคาก็ ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ จะพามาชมคานนะครับอันนี้คานที่ได้แกะออกจากแบบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ คานนะครับหนาแน่นเลยนะครับ มองไปจนสุดด้านหน้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ โครงสร้างก็เป็นเหล็ก ทั้งหลังแล้วนะครับ กับเสาปูนนะครับ มีทั้งเสาเหล็กและเสาปูนนะครับผสมผสานกันด้วยนะครับ นี่เลยนะครับช่างกำลัง เท คานนะครับ นี่นะครับเหล็กก็ ใส่เหล็กลงไปด้วยนะครับเพื่อความมั่นคงแน่นหนานะครับ ความสูงของดั้ง หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรนะครับ เสาทั้งหลังก็สิบเก้าต้นนะครับด้านหน้าสุดนะครับจะเป็นเสาเหล็กขนาด ห้าคูณห้านะครับทำเป็นระเบียงนะครับด้านหน้านะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ชมด้านหน้านะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นเสาเหล็กนะครับ สองต้นนะครับ ก็ ให้เห็นแบบชัดๆนะครับ แล้วก็จะเลื่อน ลงมาแถวที่สองนะครับก็จะเป็นเสาปูนนะครับ มีด้วยกันสี่ต้นนะครับนี่เลยนะครับ ดั้งเล็กสี่สิบนะครับดั้งใหญ่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับแถวที่สามนะครับก็จะเป็น เสาปูนนะครับสองเสานะครับ ตรงกลางจะเว้นไว้นะครับให้มีพื้นที่โล่งๆกว้างๆนะครับ ก็มาดู เสาแถวที่ สามนะครับก็จะเป็นสี่เสานะครับ นี่เลยนะครับแบบชัดเจนนะครับ นี่เลยนะครับก็กำลังเริ่ม ใส่แบบนะครับแล้วก็เทคานนะครับช่างก็กำลังผสมปูนนะครับ เทลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จด้านข้างหนึ่งนะครับยังเหลืออีก ข้างนะครับ นี่นะครับ ก็รอแห้งนะครับแล้วก็จะแกะแบบออกนะครับ ด้านนี้ก็แถวนี้ก็จะเป็นเต็มเลยนะครับเสาสี่ต้นนะครับส่วนด้านหลังก็ จะเป็นสามต้นนะครับ ตามภาพเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นแบบชัดๆนะครับพาเดินชมแบบ ชัดๆเลยนะครับ พาชมหลายๆมุมนะครับ นี่นะครับ ช่างก็ผสม ปูนผสมทรายผสมหินนะครับเข้าด้วยกันนะครับ จะพาท่านผู้ชมเดิน อ้อมมาด้านหน้านะครับ เพื่อให้มองสัดส่วนของบ้านนะครับแต่ละจุดได้ชัดเจนนะครับ อันนี้ดินนะครับก็จะเอาเข้าไปเสริมนะครับตรงไหนที่ขาดเหลือยังไงก็เราก็จะดันดินเข้าให้เต็มบ้านนะครับ เพื่อที่พื้นที่จะได้ แน่นๆนะครับ เวลาเราเทพื้นเทอะไรไปมันจะไม่แตกไม่ร้าวนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นติดกับถนนใหญ่นะครับ ก็จะสร้างเป็น บ้านเป็นร้านค้าในตัวเลยก็ได้เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่เปิดโล่งกว้างๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะสรุป ค่าช่างนะครับ ค่าช่างตอนนี้นะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนค่าของนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท รวมเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทครับท่านผู้ชม ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เชิงชายที่เห็นนะครับ เป็นสี มะฮอกกานีนะครับ ช่างก็ได้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอก็กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆเลยครับ